เดี๋ยวเราเป็นไอ้นี่ก่อน Full House Update ค่ะ
อ่ะ อ๋อได้ได้ได้นะคะ
อ่า
Full House นะคะก็แน่นอนค่ะทราบกันดีว่าเวอร์ชั่นไทยของเราวุ่นนักรักเต็มบ้านเนี่ยดังทะลุประเทศไทย
ใช่ เพราะฉะนั้นจัดมาเลยกับช่วงนี้ค่ะ
โอ้ย เห็นแค่นี้เราก็กรี๊ดใช่ไหมคะ
โอ้ย
มันเป็นฉาก In Love จูบปากกุ๊กกิ๊กใน Full House วุ่นนักรักเต็มบ้านนะคะ ก็ถือว่าแฟนคลับได้ดูแล้วกรี๊ด เอามือจิกหมอนขนเป็ดกระจัดกระจายนะคะ
โอ้โห
ฝันหวานดูแล้วดูอีกใน YouTube เขาบอกว่าทะลุล้านวิวไปแล้วคุณเจ๊
เออฉันเห็นอยู่
เออและนี่ฉากพิธีแต่งงานตามแบบฉบับไทยเนี่ยนะคะ on air ไปตอนที่ แปด นี่ก็เป็นอีกหนึ่งฉากที่ประทับใจแฟนๆ แล้วก็ถูกกล่าวขานถึงความสวยงามของขนบธรรมเนียมประเพณีไทยของเรา
นี่ไง โอ้โห โดยเฉพาะนะคะที่เว็บไซต์ ไทยวิน ดอท คอม นะคะ ก็มีการนำเสนอข่าวซีรีส์ Full House ค่ะ ชื่นชมทีมงานโปรดิวเซอร์ของคนไทย ที่บอกว่าหยิบเอาเรื่องราวของเกาหลีมาปรับเปลี่ยนให้เข้ากับวัฒนธรรมตัวเองได้อย่างงดงามจริงๆค่ะ
อืม
ขอลูกมีความสุขนะคะ รักกันตลอดตลอดไป ขอให้ลูกมีความสุขนะลูกนะถนอมน้ำใจอ่อนน้อมกับพี่เขาล่ะ
ฉากแต่งงานนะคะ
คือฉากแต่งงานเนี่ยเราเราเราจัดเป็นธีมไทยเพราะเราต้องการให้เอิ่ม ต่างประเทศเนี่ยเพราะเราจริงๆเรา aim target ต่างประเทศมาตั้งแต่แรกแล้วคือเราอยากให้ต่างประเทศเนี่ยเห็นว่าวัฒนธรรมการแต่งงานของคนไทยเนี่ยเป็นยังไงเพราะว่า ถ้าเราไปทำแบบเหมือนกับของคนอื่นมันก็จะเป็นเหมือนแบบเข้าโบสถ์สวยๆงามๆแต่ว่าเราอยากได้แบบวัฒนธรรมของเราไปเผยแพร่ในในสถานที่อื่นด้วยชุดเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยฮะอืมแล้ววันนั้นออมก็สวยมาก
อืมใช่ค่ะแล้วก็อยากอยากให้หลายๆคนที่รู้จักประเทศไทยอะค่ะจากที่เขาเคยรู้จักแค่สถานที่ท่องเที่ยวหรืออะไรที่เอ่อที่เขาพอจะนึกได้แต่ว่าประเพณีพวกเนี้ยบางทีเขาอาจจะยังไม่เคยรู้ออมก็อยากให้แบบว่าเอ่อ ละครเรื่องเนี้ยนำพาวัฒนธรรมเหล่าเนี้ยไปไปให้ชาวต่างชาติเนี่ยได้รู้จักมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันก่อนก็นั่งดูอยู่อะ
ค่ะ
คือต้องบอกเลยนะไม่ใช่แค่เราจะหลงรักไมค์นะ
อืม
หลงรักน้องออมไปด้วย
ค่ะ
คือแบบมันเป็นบทที่แบบต้องเกิดแน่ๆเล่นมีกุ๊กกิ๊กน่ารักและดูเป็นแบบตัวตนอย่างเงี้ย
อืม อ่า
โอ้ เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจที่ดังกระหึ่มแบบว่าล้านวิวขนาดนี้
แหมอย่างนี้นะคะก็ต้องติดตามชมไปเรื่อย
อืม ใช่พ่อแง่แม่งอนทะเลาะกันไล่ลงจากรถอะไรอย่างเงี้ย
ๆอุ๊ย
อ๋อ
ไล่ลงรถเนี่ย
อืมลงตรงแบบทางด่วนอย่างนั้นเลยนะ
หรอ
อ๋อเห็นแล้วแบบอุ๊ยตายแล้วหนุ่มๆคงอยากจะขับรถไปปาดแล้วก็ฉุดกระเป๋าทิ้งเธอไว้
อืม เอา
<laughs> เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ดีนะ
อ๋อเหรอไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได
โอ้
้